และตอนนี้ม่านก็เปิดขึ้นแล้ว
โอ้ว่าน้อง
เออสัมภาษณ์หน่อยตัวละครนี้มาจากไหนขอสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย ตกใจ
โดนเดาเลยนะ เป็นหมอ
เอ้ยใคร ใครทำให้เราให้เอ้ยใครทำให้เราขำได้รับไปเลยตัวละครฟรี
ประชุมหาแป้เหรอประชุมแล้วไม่พูดอ่ะ หมอกำลังโชว์
มาอุปาสังฆาอิปาโนมะตาตา มา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าสวดมนต์เล่นสวดมนต์เล่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่เลย อ่าใครทำให้เราขำได้รับไปเลยหนึ่งร้อยบาท เอ้ยไม่ใช่ เอาไปเลยตัวละครฟรี เอาเหรอ ตัวละครฟรีนะตัวละครแรกเลยนะ ใครทำให้เราขำได้ ใครทำให้เราขำได้กดนิ้วโป้ง อ่ะ บอกมามุกอะไร ไม่มีมุกเลยเหรอ ต้องมีที่ เราขำได้
นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ช่องมือไม้ยูทูบเราจะมารีวิว มาแล้วอุ้ย มีอะไรร่วงออกมาด้วย ร่วงออกมาจากในภูเขาไฟ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวิธีทำจะเป็นยังไง ไข่
รู้
ไข่ภูเขาไฟหรือเปล่า
ทำไมนะ
แต่อันนี้ภูเขาที่พี่เบสทำอันนี้ก็ระเบิดได้ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูนะตอนหลังว่าจะระเบิดยังไงตอนนี้เราดูภูเขาไฟไม่คิดก่อน
แค่เอาสอง
เอาเขียวไปเขียวมันเป็น
จริง
รู้รู้เขียว
เอ้ยแต่ ใครทำให้เราขำได้ ใครทำให้เราขำได้กดนิ้วโป้ง เพราะว่าเสียงตาบอเสียงตาลให้ขำ เฮ้ยอะไรอะทำไมต้องโหวตเราอะเราผิดตรงไหนอะ
ว่ามันจะพุ่งมาแรงเปล่าแรงเปล่า อ๋อ
จะคุยเนี่ย วิญญาณ ฆ่าไปกว่า
แบ็คแจ็คตายเรียบร้อย
บอลรอพี่บอล
ใช่นิดเดียวอ่ะ เราต้องจับฆาตกร จับเป็นงานก่อน
หน้าที่ภารโรงไม่มีวันเป็นจริง
เจอศพอยู่ที่ห้องขังครับแต่ว่าตอนนั้นมันไฟดับผมก็เลยมองไม่เห็นว่าใครตอนนั้นกำลังจะ กำลังจะไปห้องไฟครับแต่ว่าเจอศพครับ ครับ
ใครมีบทบ้างบอกบทหน่อย
ผมเป็นฮะเอ่อ ผมเป็น hunter ครับผม ผมเป็น hunter ครับ บอกบทมาเลยนะ บอกบทมาเลย ผมเป็น hunter ครับผู้ hunter ที่จริงใจก็มีนะในเนี้ยอ้าวหวานเจี๊ยบ สีแดงไม่ใช่ตัวแสง อ่า ไม่รู้ไม่รู้ ไม่มีข้อมูลแต่ผมเป็น hunter คัดบทมาเลยส้มเป็น
อะไรครับเนี่ยฮะ อ่าเป็นลูกเรือครับสีเหลืองหัวมาก
ถ้าเกิดผมตายก็โหวตคนที่ report ไปเลยนะมันจะกด report
ใครเป็นแฮกเกอร์วะแฮกเกอร์ตายเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดผมตายก็โหวตเลยนะโหวต
แฮกเกอร์เน่าแล้วมั้ง สีม่วงน่าจะแฮกเกอร์แน่นอน
ก็เป็นไปได้มั้งเพราะไม่มีใครพูด
เอาข้ามก่อนเอาข้ามก่อน
ตั้งอีก ขาวกับเหลืองอะไม่รู้
ตอนนั้นใครอยู่ห้องไฟบ้างอ่ะ
ห้องไฟไม่อยู่เลยนะผมอะอยู่อยู่อยู่ตรงห้องพยาบาล
เราเรา
ไปดับ
เป็นลูกเรือเป็นลูกเรือ
ควบคุม
เราไปเปิดเราไปเปิด
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกว่าแฮกเกอร์ได้ไงอ่ะส้มอย่าทะลึ่งเราอ่ะ
แฮกเกอร์อะไรถามว่าใครเป็นแฮกเกอร์ไม่ได้บอกว่าเป็นแฮกเกอร์ถามว่าใครเป็นแฮกเกอร์
อ๋อ
แต่ว่าเว็บแรกอะไปเปิดไฟเป็นคนไปเปิดไฟ
โอเคนั้นก็ผมฆ่าไปก่อนก็ไม่มีปัญหา
ไอ้เหี้ยเสียป้า อ่าชมพูอยู่กับเนี่ย อยู่กับไอ้ชมพู ใครอยู่ไหนบ้างอะ โรงอาหารเหมือนไม่มีคนโดดท่ออะ เห็นฝาท่อมันเปิดอะ
ตอนนั้นผมอยู่กับ สีน้ำเงินครับตอนนั้นกำลังไป ด้วยกันแล้วก็แล้วก็อย่างนะตอนที่ reactor มันจะจะโดนตัดใช่ไหมแล้วก็ผมเห็นตรงท่อ บนกล้องท่อแล้วใช่ไหมเห็นเป็น ตัดแต่ว่าผมไม่รู้ว่าใครผมไม่รู้ว่ากับดักครับก็เลย ก็ว่าใครท่อบ้างแต่ว่าไม่รู้ว่าใครตัวเป็นนะผมเห็นถ้าเกิดผมตายก็ถ้าเกิดผมตายก็คนที่วิ่งออก เป็นนะ
เอาแดงไปเหี้ยเอาแดงไปแดงกับน้ำเงินอ่ะ กูดูทรงไอ้น้ำเงินอ่ะน้ำเงินอ่ะเป็นอารมณ์ไอ้แดงอ่ะเป็นนักฆ่าเหี้ย ดูทรงไหนเหี้ยพวกนี้แม่งทำงานเป็นทีมเหี้ย ดูทรงนะไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องไอ้แดงเหี้ยเจอมึงหลายทีแล้วไอ้สัตว์ เอาแดงไปก่อนเหี้ยเชื่อกูแดงไปก่อน แดงกับน้ำเงินไหนควาย ไอ้เหี้ยเดินกันด้วยเดินเดินด้วยกันตลอดเลยเหี้ยกูเจอไอ้สัตว์
แล้วไงอะครับ
เอาแดงไปเอาแดงไปเหี้ยเอาแดงไปเอาแดงไปมึงไม่ต้องพูดมากไอ้สัตว์เอาแดงไป
ถ้าเกิดผมไม่ใช่อะครับ
แดงไปนะ แดงเสร็จตกปุ่มเอาน้ำเงินไป ไอ้เหี้ย โลกของ เออโคตรเหี้ย แดง แดงพะโล กูบอกมึงแล้วน้ำเงินน้ำเงินเชื่อกูยัง น้ำเงินเชื่อกูยัง น้ำเงินมึงเชื่อกูยังไอ้เหี้ยกูบอกมึงแล้วเอาแดงไปง่ายๆเหี้ย แดงกับน้ำตาลอ่ะ แดงกับน้ำตาลอ่ะกูเห็นขาวแม่งทำ quest อยู่
เอาเลย ผัวใครบอกด้วย คุยกับผัวไป
ไม่ไม่ไม่มีทางเมื่อกี้ผมเห็นน้ำเงินกวาดต่อหน้าแต่ เต็มเต็มตาบอกเลยน้ำเงิน เมื่อกี้ผมเดินกับน้ำเงินจะไม่ผมก็ตกอะไรจะกดรายงานศพแล้วสีน้ำเงินแบบมันกวาดเต็มเต็มแต่ว่า ผมว่าไม่โดนเราก็ต้อง กดแน่นอนอยู่แล้ว
เอาแดงไปแดงไปแดงไป เอาแดงไปเอาแดงไป อ้าว
นั่นไงกูบอก
ไอ้ขาวไอ้เหี้ยโอ้โห
แล้วไงว่าจะเป็นนักวางกับดักเนี่ยฮะเดียวบู
ไอ้แดงมึงอ่ะเออไอ้เหี้ยโง่ว่ะ
แล้วมึงเอ๋ยมะเขือยาวอะไร
ให้การโง่เนี่ย
มึง
ให้การโง่เนี่ย
ก็รู้อยู่แล้วว่ากูเป็นนักวางกับดักตั้งแต่แรกแล้วไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยกูเชื่อมึงโม้ไงสัตว์ไอ้เหี้ยจ็อกเกอร์
แกบอกเป็นนักวางกับดักแต่แรกแล้วกู mark แล้วด้วย
โอ้จ็อกเกอร์แม่งร่วงคนแรก
ไอ้ก็ไป ที่จะได้เป็นเป็นนักวาง
สงสารจ็อกเกอร์ว่ะ
เออ